สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคมค่ะ สหรัฐจีนเห็นชอบกรอบข้อตกลงการค้าก่อนคุณโดนัลด์ทรัมป์จะพบกับคุณสีจิ้นผิงปลายสัปดาห์นี้ หุ้นโลกพุ่งรับข่าวสองมหาอำนาจเตรียมพักรบสงครามการค้า กลยุทธ์ระยะนี้ Let Profits Run ค่อยๆ หาจังหวะทยอยขายทำกำไรบางส่วนก่อนสิ้นปีค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,313.91 จุด บวก 0.89% มูลค่าการซื้อขาย 44,292 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นตามตลาดหุ้นเอเชีย รับ sentiment บวกความคาดหวังการเจรจาผู้นำสหรัฐจีน รวมถึงแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มแบงก์พลังงานและสื่อสาร ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 59,934 ล้านบาท และยุพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.38%ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 32 บาท 77 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโดยเงินบาทแกว่งตัวในกรอบแคบๆ เกาะกลุ่มไปกับค่าเงินในภูมิภาครอปัจจัยใหม่เข้ามา ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากคุณซานาเอะทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นประกาศคำมั่นว่าจะดำเนินนโยบายการคลังเชิงรุกเพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ขณะที่ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากความหวังเกี่ยวกับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน นิกเกอิปิดไปที่ 49,299.65 จุด บวก 1.35%ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ หลังจากทำเนียบขาวยืนยันว่าประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะพบกับประธานาธิบดีคุณสีจิ้นผิงผู้นำจีน นอกรอบการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่เกาหลีใต้ในวันที่ 30 ตุลาคม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,950.31 จุด บวก 0.71%ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันศุกร์ขานรับการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด ซึ่งสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง และตลาดยังได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนด้วย ดาวโจนส์ปิดที่ 47,207.12 จุด บวก 1.01% S&P 500 ปิดที่ 6,791.69 จุด บวก 0.79%และ NASDAQ ปิดที่ 23,204.87 จุด บวก 1.15%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดทำสถิติสูงสุดในวันศุกร์ด้วยรับแรงหนุนจากข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด และความหวังต่อการผ่อนคลายความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ขณะที่นักลงทุนประเมินผลประกอบการของบริษัทต่างๆ CAC 40 ปิดที่ 8,225.63 จุด ลบ 0.002% DAX ปิดที่ 24,239.89 จุด บวก 0.13%และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,645.62 จุด บวก 0.70%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากอ่อนค่าลงในช่วงสั้นๆ เนื่องจากการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อบ่งชี้ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ของสหรัฐ ปรับตัวขึ้นน้อยกว่าคาดในเดือนกันยายน ทำให้ตลาดยังมั่นใจว่าเฟดจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในสัปดาห์นี้ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ลบไป 0.47% ปิดที่ 61 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อบาร์เรลเนื่องจากตลาดเริ่มเกิดความสงสัยเกี่ยวกับความจริงจังของรัฐบาลสหรัฐในการดำเนินมาตรการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรายใหญ่ 2 แห่งของรัสเซียจากกรณีการทำสงครามในยูเครน ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบ 0.08% ปิดที่ 65 ดอลลาร์ 94 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์โดยระหว่างวันราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นบางส่วนหลังข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อยทำให้นักลงทุนมั่นใจมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามค่ะ ราคาทองคำยังคงปิดตลาดสัปดาห์ในแดนลบเป็นครั้งแรกในรอบ 10 สัปดาห์ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ 0.19% ปิดที่ 4,137 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามดัชนีการผลิตเดือนตุลาคมจากเฟดสาขาดัลลัสสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ